จำคุกเพิ่ม พระเอกลิเกมิตร มิตรชัย น้องชายของเอ ไชยา เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม ศาลอาญารัชดาได้เปิดตัวนักโทษชาย คีรีรักษ์ สมณบารมี หรือมิตร มิตรชัย มาไต่สวนในคดีที่พันตำรวจเอกประจักษ์พล รอดโพธิ์ทอง เป็นโจทยื่นฟ้องเป็นจำเลย ในคดีที่กรณีกล่าวหาพันตำรวจเอกประจักษ์พล ข่มขู่รีดเอาทรัพย์จำนวนเงิน สามสิบห้าล้านห้าแสนบาท เหตุเกิดเมื่อต้นเดือนกรกฎาคม ห้าแปด ที่ร้านอาหารชลบุรีซีฟู้ด โดยนายคีรีรักษ์จำเลยให้การรับสารภาพว่าได้นำความเท็จมาฟ้องต่อศาลกล่าวหาพันตำรวจเอกปัจจพล เพื่อให้ได้รับโทษอาญาตามปอาญามหนึ่งเจ็ดห้า ศาลจึงพิพากษาจำคุก สอง ปี รับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่ง คงเหลือจำคุก หนึ่ง ปีสำหรับนายคีรีรักษ์จำเลย ปัจจุบันถูกจำคุกแล้ว สาม คดี ประกอบด้วย หนึ่ง ศาลฎีกาพิพากษาจำคุก หก ปี ในความผิดฐานฉ้อโกง นางสาวรัชชิตา สอง จำคุก หนึ่ง ปี หก เดือน ในความผิดครอบครองและใช้รถผิดกฎหมาย สาม จำคุก หนึ่ง เดือน ในความผิดหมิ่นประมาทพันตำรวจเอกปัจจพล และล่าสุดคดีที่ สี่ ในคดีฟ้องเท็จนี้ จำนวน หนึ่ง ปี รวมจำคุก แปด ปี เจ็ด เดือน จำคุกมาแล้วประมาณ หนึ่ง ปี ทั้งนี้นายคีรีรักษ์ไม่ได้มีการชดใช้เงินที่ได้ฉ้อโกง เป็นจำนวนเงิน ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทเศษแต่อย่างใด ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ